สวัสดีครับ อันนี้ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ part ที่ 3 นะครับ อันนี้จะเป็นการใส่โลใส่ตุ้มนะฮะ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกผมแนะนำว่า ใส่โลก่อนก็ได้ง่ายดี โลที่ใช้จะเป็นตัว ลูกปืน 9 มิลนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบสั้นนะฮะ โลสั้นเพื่อความเร็วในการเข้าโค้งนะครับ ก็ใส่ตามปกตินะฮะ สเต็ปเดิมไว้ใต้กันชนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็เหมือนเดิมว่าตัวโล 9 มิลต้องอยู่ประมาณแนวเดียวกับ ตัวแกนล้อนะครับ โอเคฮะ ในส่วนของสเต็ปต่อไปก็คือเป็นการใส่ตุ้มถ่วงด้านข้างนะครับผม ตุ้มถ่วงด้านข้างก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า ไม่ต้องใส่หนักมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแค่ตัว ตก เพื่อให้รถถึงพื้นไวสุดนะฮะ ถ้าเกิดมอเตอร์อยู่ด้านหลังก็ใส่ตุ้มแบบเบานะครับ ไม่ต้องหนักเยอะ แต่ถ้าเกิดมอเตอร์อยู่ด้านหน้าก็เน้นด้านหลังให้หนักๆหน่อยข้างหน้าก็เบานะฮะ เพราะว่าส่วนมอเตอร์มันหนักอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้รูที่2นะฮะ เพราะว่าถ้ารูแรกจะติดล้อไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ทำไมผมจะชอบ ถ้าสังเกตดีๆ ทำไมผมจะชอบใส่แบบว่า2เหรียญนะฮะ เพราะว่าเหมือนเป็นแรงส่ง คือตบปุ๊บ อันนี้ก็จะช่วยย้ำอีกทีข้างล่างให้ลง นะครับ ลงพื้นเร็วกว่าเดิมนะฮะ โอเค สเต็ป3นะครับ ก็คือใส่โล ซึ่งโลที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็น โลลูกปืน 19 มิล เพื่อความรวดเร็วในการใส่เราจะทำการถอดชุดด้านล่างออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ด้านในนะฮะ โครง AR เนี่ยโล 19 มิลจะไม่ได้อยู่ด้านนอกนะครับ แต่จะอยู่ตรงรูของ ตัว โครงด้านหลังเลยนะฮะ พวกรูตรงนี้คือใส่โล 19 มิลได้หมดเลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือ เราจะใส่แหวนโลนะฮะ แหวนรองโลนะครับ แล้วก็ตามด้วยโลนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ฝาประกบด้านบน และก็ตามด้วยบูท 1.5 มิล ทำไมเราต้องใส่บูท 1.5 มิลก่อน มันเป็นอย่างนี้ เนื่องจากว่า ตัว โครงเนี่ย โครง AR กับ MA มันจะเหมือนกันตรงที่ว่ามันจะมีส่วนโค้งเว้านะฮะ ส่วนขอบตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ที่เป็นส่วนโค้งนะฮะ ทีนี้พอถ้าเราใส่โล 19 มิลประกบปุ๊บไปเลยเนี่ย ตัวโลเนี่ยอาจจะติดขอบตรงนี้ได้ ขอบโครงนะครับ ทำให้เราต้อง ยื้อออกมาให้มันยื่นลงมานิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ ไม่งั้นจะติดขอบตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ ถ้าเราไม่มีบูท 1.5 มิลเราใส่อะไรได้บ้าง น็อตตัวเมียทั่วไปเนี่ยนะครับ ขันได้นะฮะ ขันประกบปิดโลไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าขนาดมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาไขทะลุโครงเลยนะฮะ โอเคครับ จากนั้นก็ใส่บูทนะฮะ แล้วก็ประกบฝาด้านบนต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ สเต็ปผมนะครับ ก็คือล็อกน็อตตัวเมียก่อนกันหลุดนะครับ จากนั้นก็ใส่ บูท ใส่บอลแคปปิดหัวน็อตนะฮะ กันเวลารับรถ แล้วบาดมือนะฮะ หัวน็อตบาดนิ้วนะฮะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการใส่ ประกบตัวด้านหลังนะฮะ เบรก แล้วก็การแขวนเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ตุ้มนะ ตุ้มด้านหลังนะครับ ตัวตุ้มใช้ตัวเล็กพอนะฮะ เพราะว่ามอเตอร์ด้านหลังมันหนักอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยทางด้านหน้าด้านหลังนะฮะ ต่อมา body เนื่องจากดำแดงเราก็จะใช้มันตะเล Black Special นะฮะ คิดว่าน่าจะยังมีขายอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ผมใช้นานแล้ว ล็อก body วันนี้ผมจะขอเสนอยางล็อก body นะฮะ อันนี้หาได้จากไหน หาได้จาก ร้านทามิยาทั่วไปมีเยอะแยะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรู้กันว่าอันนี้มันใช้ทำอะไร อันนี้มันคือตัวล็อก body แบบเป็นยางและ มีความเบา นะฮะ แทนตัวแข็งได้เลย วิธีล็อกก็ไม่มีอะไรมาก มันก็เหมือนการใส่โอริงทั่วไปนี่นะฮะ ก็คือคล้องปกตินี่แหละครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้เอาไว้เวลาดึงนะฮะ ที่มันยื่นๆมา ล็อกได้เหมือนกัน ไว้สำหรับในจุดที่มันล็อกยากๆ หรือว่าเนี่ยฮะ ลดน้ำหนักของตัวรถไปอีก โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ สำหรับรถคัน Standard AR นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น stock car ได้ไหม ได้ เหมือนเดิม เปลี่ยนพวกลูกปืนด้านใน กับตัวโลเป็นพลาสติกหมดเลยนะฮะ โอเคครับผม ก็ ชอบถูกใจอยากสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆ ก็มีสมัครสมาชิกไว้ใต้คลิปนะฮะ สำหรับเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอะไหล่แต่งนะครับผม อันนี้ก็ การแต่ง AR ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ